ออกมาอัดเลยอันนี้เป็น ภาพวิดีโอต่างๆ ครับผม นี่ภาพในครัว ครับ แล้วก็ขอเบอร์โทรใหม่เจ๊เมื่อกี้ยังไม่อัดเดียว
อ่ะ081
081
597
597
5766
5766นะครับ เปิดตั้งแต่
ไปล้าง
เวลากี่โมงนะเจ๊
คะ
เปิดตั้งแต่เวลากี่โมงนะ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มค่ะ
ครับผมตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม ตอนนี้เหลือเวลาแค่ 10 นาทีนะครับ ดูหน้าร้านก่อน ขายส้มตำนะครับ สั่งเกฟได้นะครับ เกฟฟู้ด แล้วก็สามารถดู คนละครึ่งก็ได้นะครับ และสามารถดู ของโอเค ปลาอบโอ่ง100 บาทครับผม ครับ แล้วก็ดูบรรยากาศภายในร้านก่อน แล้วก็มีโต๊ะประมาณ4 โต๊ะ 5 โต๊ะ ครับผม ด้านหลังก็เป็น เบาะนอนนั่งแบบชิลๆสบายๆนะครับ จะแต่งด้วย พื้นเป็นหญ้าแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ นะครับผม เป็นห้องน้ำ อันนี้รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดทิ้งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีชั้นวางแก้วครับผม แล้วก็ ครับผม
อะไรนะ